สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังคลิปนี้เรามาพูดถึงภาพเปิดตัวกันบ้างของ Aquaman นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้ ดี ซี นี่ก็เริ่มขยันปล่อยนะ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งทำคลิปของ Wonder Woman ไปเอง อันนี้มี Aquaman นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าเราเห็นภาพอะไรบ้างแล้วมา คาดเดาอะไรกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องทักทายคนที่มากันก่อนนะ ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน thank you มากๆเลย มีหลายคนนะคะ มีคุณธนาทิพย์นะคะ คุณพงศพัฒน์ คุณพิงค์นะคะ คุณรัตพรเยอะแยะเลย คุณภูวิทย์ อ่านไม่ทันเลยนะคะ ก็มีคนถามด้วยว่าตัวอย่างจะมาตอนไหน ตอนนี้มีการลือๆกันอยู่นะว่าอาจจะมาในวันจันทร์นี้นะคะ เพราะมันมีงาน เอ็ม ที วี Award อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีการเปิดตัว เพราะว่า ดี ซี ก็เคยเปิดตัว ของตัวอย่างของค่ายตัวเอง ผ่านมานะ เท่าที่ผ่านมาปีสองปีก่อนก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้นะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ แต่ก่อนเริ่ม ก่อนจะลืมนะคะ ขอบคุณ superfan นะ คุณรานิดานะคะ thank you มากๆเลยที่สนับสนุนกันนะ ส่งโน้ตมาให้พี่ออมด้วยบอกว่า เห็นแจ้งเตือนไลฟ์แต่ไม่ทันดูสดนะคะ รอ Wonder Woman แปดสิบสี่ นะคะ ทีมไดอาน่ากับสตีฟ thank you นะ ทีมไดอาน่ากับสตีฟเช่นกันนะคะ ยังไงเราก็ต้องแบบ เชียร์ เชียร์อยู่แล้วนะ ไดอาน่ากับสตีฟ โอเค เรามาพูดถึงหนังเรื่อง Aquaman กันบ้างไหนๆ เราได้ภาพมาแล้วใช่ไหม อ่า หนังเรื่องนี้นะคะ จะฉายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะ แต่ว่าเมืองไทยน่าจะฉายวันที่ ยี่สิบ นะคะ มักจะฉายก่อน อ่า ภาพแรกที่เราเห็นเนี่ยคือภาพหน้าปก ภาพนี้นะบอกตรงๆ พี่อมรู้สึกว่าพี่อมไม่ชอบอ่ะ คือ มันรู้สึกว่ามัน Photoshop เยอะ แต่อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ Entertainment Weekly นะคะ ที่ปก- ซึ่งปกติเนี่ย เวลาเขาจะเปิดตัวฮีโร่อะไรมา มันก็จะแบบ Photoshop เยอะนิดนึงนะ สำหรับของตัว Arthur เองนะคะ Aquaman พี่อมว่าโอเค แต่ว่าของ Nicole Kidman ดูแปลกๆอ่ะนะ ของ Amber Heard นะคะ Mera ก็ ก็ดู Photoshop เยอะไปนิดนึงนะ แต่ปกติเพราะอะไรรู้เปล่า ลองมาดูของแบบ Entertainment Weekly อันเก่าๆนะคะ มันก็แย่พอๆกัน อย่างดู Avenger ดิ คือแบบ มัน Photoshop Photoshop ก็คือพอเข้าใจได้เหมือนกับเขาอยากจะเปิดตัวนะ แต่ไม่เหมือนกับยังไม่มีภาพเด็ดๆมานะคะ ที่จะให้เป็นปกก็แบบต้องเป็น Photoshop เยอะนิดนึงนะ แต่ว่าถึงแม้ภาพนี้นะคะ ภาพ ภาพแรกอันนี้เนี่ยที่มันดู Photoshop เยอะเป็นนิดนึง แต่ว่าตัดมาที่ภาพเจสันคนเดียวเนี่ย พี่ออมรู้สึกว่า หล่อ <laughs> ปกนี้ดูดีนะคะ เวลาเวลาจะไปซื้อก็ไปเลือกปกนี้ละกัน ปกนี้ดูเท่กว่าเยอะนะ ดูดีมากเลยอะรู้สึกว่าลุค Aquaman นะคะ เขาแบบแมนอะคือใครจะไปคิดว่าจากตัว comic ที่มีแต่คนล้อนะคะ เพราะแบบผมทองแล้วก็ดูโกโก้ใช่ไหม คือแบบลุคเป็นแบบผมทองแบบเนี้ย แต่พอมาเปลี่ยนมานะคะ ได้นักแสดงคนนี้มาก็ได้แบบมาดขรึมมาดเข้มอะไรเงี้ย พี่ออมก็คิดว่า โอเคอะสำหรับลุคนะคะ ชอบ เราได้เห็นภาพของอาร์เธอร์ด้วย อันนี้นี่พี่ออมไม่แน่ใจว่าเขาแบบไปบุก หรือว่าไปที่เรือดำน้ำหรืออะไรหรือเปล่านะ คือทำไมถึงมีน้ำอยู่อยู่ตรงส่วนไหนนะคะ หรือว่าอาจจะแบบเขื่อนอันนี้ไม่แน่ใจเลยจริงๆนะอ่าภาพนี้เรายังไม่ไม่เห็นอะไรมากนะคะ แต่เท่าที่รู้คือแบบล่ำบึกและดูเท่มากนะ อาร์เธอร์นะคะ ทีนี้เรามาดูภาพต่อไปบ้าง ภาพนี้เป็นภาพของนิโคลคิดแมน ซึ่งพี่อ้อมรู้สึกว่าดูโอเคกว่าภาพหน้าปกนะคะ ดูไม่ ไม่ถึงกับ Photoshop หนักมากนะ คือจุดนี้น่าจะเป็นเหมือนกับเล่าเรื่องอดีตนะ เพราะว่าเขามีการอุ้มเด็กนะ อุ้มเด็กเอาไว้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอาร์เธอร์ในตอนเด็กนะคะ หนังก็อาจจะมีการเล่าเรื่องถึงแบบอดีต flashback ไปอีกทีหนึ่งนะ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าถ้าเราจำกันไม่ผิดนะ ในหนังเรื่อง Justice League เนี่ย เราได้เห็นมีราพูดถึงพูดถึงแม่ของแม่ของอาร์เธอร์ด้วยนะคะของของ Aquaman แล้วอาร์เธอร์ก็เหมือนกับน้อยอกน้อยใจที่แม่เนี่ย เอาตัวเขาเองไปไปวางไว้ที่หน้าประตู แล้วก็แบบจากมาให้เขาอยู่ที่โลกอะไรแบบเนี้ย ก็มีการเหมือนกับน้อยอกน้อยใจตรงนี้ก็น่าจะมาเล่นเรื่องราวว่าเฮ้ยเรื่องราวของครอบครัวเขาเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ได้รู้จักเขาแค่แบบแวบๆเองนะ มันใน Justice League มีแค่สองฉากนะคะที่ที่แบบมาแตะถึงเรื่องตัวละครของ Aquaman นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็เราก็น่าจะได้เห็นการย้อนอดีตนะคะ นิโคลคิดแมนก็เล่นเป็นแม่ของ Aquaman นะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงมิรากันบ้างนะ พี่ออมเห็นหลายคนนะคะ บอกในแชทบอกว่าแอมเบอร์เฮิร์ดนางสวยมากนะคะ คือดูดีอ่ะ พี่ออมชอบนักแสดงคนนี้มานานแล้วนะคะ คือได้มาเห็นอยู่ในหนังใหญ่ๆอย่างนี้พี่ออมก็ happy มาก แล้วดูผมดิ ผมแดงเพลิงนะคะ พี่ออมโพสต์ไปว่าคือสาวดีซีนี่สวยจริงๆ คือแต่ละคนเนี่ยแบบมา อือหือ แล้วสำหรับผมแดงเองพี่ออมรู้สึกว่ามันมันก็มัน work นะ ทำให้เราแบบอยากจะเห็น character ตัวละครผมแดงอีกคนหนึ่งนะคะ Poison Ivy ไอ ดี ซี รีบจัดเร็ว แบบมาเยอะๆนะคะ ชอบชอบชอบ รู้สึกว่าดูดีนะคะ คุณลิทตี้ฮีโร่นะคะ ดูในแชท บอกว่า จำเจ๊แกได้ใน Never Back Down ครับ โคตร ฮอต Never Back Down ก็ฮอตนะคะ All the Boys Love Mandy Mandy Lane ก็ฮอตนะคะ เรื่องนั้น ตอนนั้นกำลังแบบสาวๆแบบขบเพาะขบเพาะเลย <laughs> ชอบนะคะ ชอบคนนี้นะคะ คุณพีรพัฒน์นะคะ บอกว่าแม่ของ Aquaman ชื่อแอตลานาอลันแอตลานานะครับ ขอบคุณมากนะคะ พี่ออม research บ้างแต่ว่าในส่วนของ Aquaman เนี่ย พี่ออมไม่ได้ไม่ได้อ่าน comic อะไรเลย รู้แค่แบบจากมีมอะไร <laughs> เป็นส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยยังไงช่วยกันเสริมได้นะ จริงๆ พี่ออมชวนอีกช่องหนึ่งมาด้วยนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาไม่สะดวกมั้ง ก็เลยยังจังหวะไม่ได้นะ เพราะจริงๆเนี่ยอยากจะได้ผู้รู้ทางด้าน ดี ซี นะคะ มาคุยกัน เพราะว่าตัวละครเนี่ยพี่ออมไม่ค่อยถนัดนะ ยิ่ง Aquaman ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะคุณเมแกนดอยบอกว่าแอมเบอร์เหมือนเอเรียลนะคะ ใช่ค่ะ ดูดี ทีนี้เรามาพูดถึงภาพกันบ้างนะ ภาพนี้นะคะ บรรยากาศนี่เหมือนใต้น้ำใช่ไหมเหมือนกับเรือแตกแล้วก็มาอยู่แล้วก็มาคุยกันนะคะ อันนี้เนี่ยหลายคนก็ worry ว่าอยู่ในอยู่ในน้ำแล้วจะพูดคุยกันยังไง แล้วเจมส์วานเขาก็บอกว่าจะไม่เหมือนใน Justice League เพราะว่าในใน Justice League เองเนี่ยพี่ออมหาภาพก่อนที่คุยกันเนี่ยคือแบบฟองฟอดเลยนะ พี่ออมไม่น่าจะมีภาพตอนฟองฟอดนะคะอ่าประมาณเนี้ยก็คือแบบกับต้องต้องเคลียร์น้ำออกไปก่อนแล้วคุย แต่เจมส์วานจริงๆเขาก็ทวีตออกมาก็บอกว่า คิดอะไรกันเยอะเขาก็แค่คุยกันเท่านั้นเองนะ มันคือมันเป็นหนังเราก็ต้องมาดูกันนะพี่ออมรู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันว่าแบบมันจะทำยังไง คนจะต้องถามเยอะ แต่หวังว่าเอฟเฟกต์มันอาจจะเห็นว่ามีฟองน้ำพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ย มาใส่ที่หลังนะคะ ก็โอเค อันนี้ก็คือสภาพน่าจะอยู่ในใต้ท้องทะเลนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ ภาพนี้ภาพอยู่บนบก ภาพเนี้ยดูดี คือแบบ พี่ออมหวังว่านะตัวอาร์เธอร์เองนะคะ กับมิราเองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับสตีฟกับไดอาน่านะ อยากอยากให้ work เพราะว่าเรื่องราวเนี่ย อย่างที่บอกไปของ Aquaman พี่ออมไม่รู้อะไรมาก อาจจะมีเรื่องราวไม่รู้สึกชิงบัลลังก์อะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันทำให้น่าสนใจว่ามิราเธอจะขึ้นมาบนบกเหรอ อยู่ยังไง หรือว่าอันนี้เป็นแบบฉากเมืองใต้น้ำนะคะ อันนี้ต้องคาดเดากันต่อไปแต่ดูดีมาก หล่ออะทั้งหล่อทั้งสวยนะ ปลื้มปลื้มนะคะ ทีนี้มาดูชุดนะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพจากที่เพิ่งออกใช่ไหมแต่อันนี้เป็นภาพที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะแอมเบอร์เฮิร์ดนะคะ เธอเปียกแล้วสวยมาก เราลองมาเทียบกันดูกับชุดใน Justice League นะ จะลองเห็นว่าชุดจะค่อนข้างจะต่างกันพอสมควร อันนี้ก็จะแบบเป็น เป็นกระหนกกระหนกนิดนึงอะนะ จะเป็นแนวนั้นนะคะ อย่าง Aquaman เองในใน Justice League ก็ก็เกราะก็จะเป็นแนวนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เองเนี่ยดูแล้ว เกราะก็จะเปลี่ยนไปนะ อย่างมาดูภาพของ Aquaman อันนี้บ้างกับ Ocean Master นะคะ เราจะเห็นว่าลักษณะมันก็จะเหมือนกับ เหมือนกับปะการังนิดๆ ครีบนิดๆหน่อยๆ ก็ ก็ดูโอเคอะก็คือปกติเนี่ย เวลาคนเขาทำหนังโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังซูเปอร์ฮีโร่นะ ชุดเขาพยายามจะเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ สาเหตุหลักเลยก็คือจะได้ขายของเล่นได้นะคะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องมาดูกันแหละว่า ชุดเกราะแบบนี้จะเป็นยังไงนะคะ ภาพนี้นะ Ocean Master นะคะ คนนี้ก็ชื่อออมมั้งออมออม <laughs> ชื่อออมเหมือนกันเลยนะคะ เขาก็เป็นลูกของ เขาเรียกว่าอะไร เป็นลูกคนละพ่อกันนะคะ คนนี้เป็นเป็น second son เป็นลูกคนที่สอง ก็น่าจะมีการศึกชิงบัลลังก์เนี่ย แต่ว่าเห็น ดูแบบนี้แล้วนะศึกชิงบัลลังก์เนี่ย พี่ออมกลัวว่า มันจะแบบลิเกไปอ่ะ ไม่อยากให้มันออกมาเป็นแบบ Thor the Dark World อะไรนะคะ เพราะว่า Thor the Dark World เองเนี่ยภาคสองอะนะ เป็นหนังที่พี่ออมชอบน้อยที่สุดในบรรดา เอ็ม ซี ยู นะคะ ก็หวังว่าคือเขาจะเอามาปรับให้มันแบบ ให้มัน work อะ คือก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อย่างจริงๆเรื่องแบบลิเกลิเกหน่อยแบบศึกชิงบัลลังก์อย่างเงี้ย จริงๆพี่ออมก็ชอบนะ อย่างซีรีส์พี่ออมก็ดู Game of Thrones นะคะ แต่ไม่รู้ว่าพอมาถ่ายทอดในหนังเนี่ย ความน่าสนใจมันจะเข้มข้นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ คุณมารูบอกว่าชุดลิเกจังครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปอะพี่ออมไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกใจเรื่องเรื่องเรื่องชุดมากนะคะ แต่คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ด้วยภาพด้วยแหละ คือเราไม่เห็นไงว่ามันเขาพูดคุยกันเรื่องอะไรอะไรแบบเนี้ย คือถ้าได้ดูหนังมันมีการเซตมาเรื่อยๆเนี่ย มันอาจจะ work ก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยที่น่าสนใจนะ คือ Ocean Master เองเนี่ย ลุคของเขานะคะ ใน comic อะไรต่างๆ นานา มันก็จะแบบเป็นอีกแบบหนึ่งอะนะ อันนี้เป็น comic นะคะ นี่ก็เป็นแอนิเมชัน เอ่อ เป็น เป็นการ์ตูนนะ แต่มาดูภาพในนี้นะคะ ดูผมทอง ดูค่อนข้างจะเนียบหน่อย แล้วพี่ออมรู้สึกว่าลักษณะเขาเหมือนตัว Aquaman มากกว่า เหมือน Aquaman ใน comic อะ <laughs> น่าสนใจดีว่า เอ่อ ในเวอร์ชั่นของหนังนะคะ ตัวของ Ocean Master เองเหมือน Aquaman นะ และส่วนตัวของ Aquaman เองลักษณะเหมือนกับแบบโลโบนะคะ ก็ดูดี แต่ว่าพี่ออมคิดว่าในการเปลี่ยนลุค Aquaman เป็นลุคดิบๆแบบนี้พี่ออมว่าดี มันเหมือนกับเป็นการแบบ rebrand นะคะ สร้างภาพใหม่ของของ Aquaman นะ ให้มันดูดีขึ้นนะคะ ก็โอเคนะ ทีนี้ต่อมานะคะ มีคนถามแวบๆพี่ออมเห็นนะว่า ตัวร้ายคือใครนะคะ ตัวร้ายอันนี้เนี่ยก็คือ Black Manta นะ ตัวละครนี้นะคะ สารภาพเลยว่าพี่ออมแค่แบบไปเปิดดูแบบเขาสรุปมาคร่าวๆเนี่ย ก็เป็นตัวร้ายตัวร้ายหลักของ Aquaman นะคะ คือเขาจะมีปมกันในในแง่มุมของ comic หรือว่าการ์ตูนเองก็คือเหมือนกับตัวของ Black Manta เนี่ยไปเจอกับ Aquaman แล้วก็พ่อของ Aquaman แล้วพ่อของ Aquaman เหมือนกับหัวใจวายนะคะ แล้ว Aquaman ก็โกรธมากประมาณว่า เอ้า เธอเป็นแบบสาเหตุทางอ้อมๆให้พ่อฉันตาย ก็เลยไปฆ่าพ่อของ Black Manta นะคะ แล้ว Black Manta เลยก็แบบจะมาแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาไม่จบนะคะ แล้วไอ้ที่ที่เราเห็นเป็นแบบเป็นหมวก อันนี้ก็เป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่ใต้น้ำได้นะ ก็ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่พี่ออมไม่รู้จักตัวละครนี้ดีพอนะคะ จริงๆพี่ออมชวนโจ๊กมานะ โจ๊ก คุณโจ๊กจากช่อง Hero Talk นะคะเพิ่ง message กลับมา <laughs> เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรคุยกับโจ๊กนะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนหลังเดี๋ยวเราพูดกันเรื่องนี้ก่อนนะคะ ก็เป็น Black Manta ไปก็ต้องมาดูกันว่าเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ คุณนินิโคนินะคะ บอกว่าอยากให้เป็นแนวไม่ลิเก เพราะว่าลองดูตัวแล้วมันมีฉากดีแค่โลกินะคะ มีคุณมายูบอกว่าอยากอยากให้ทำแอตแลนติกคือฉากใต้น้ำให้เหมือนกับคนอยู่ได้นะคะ ไม่อยากให้เป็นซากประติมากรเก่าๆอือหือคุณน็อตแมนนะคะ บอก Black Manta ใน comic ตายแบบกากๆนะคะ พี่ออมไม่ค่อยรู้อ่ะ โทรคุยหาโจ๊กเลยดีกว่า กดก่อนนะคะ Active Now ด้วย จริงๆนัดกันไว้แหละ โจ๊กเพิ่งตื่นมั้ง เดี๋ยวลองโทรนะคะ ติดแล้วพี่ออมจะคุย ทีนี้เนี่ย หนังเรื่องนี้เองนะ จริงๆ พี่ออมค่อนข้างที่จะไว้ใจในตัวของเจมส์วานมากนะคะ คือบทเบิดเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง อันนี้คือแบบเหมือนกับความหวังเนี่ยเราฝากเอาไว้ที่เจมส์วานคนเดียวนะคะ โจ๊ก พี่ออมสดอยู่นะเนี่ย
สวัสดีครับ เอาใช่เหรอพี่
<laughs> สดอยู่นะคะ
ผมนึกว่าพี่ออมแบบมาเช็คผมเฉยๆนะฮะเออ
พี่กำลังคุยพี่กำลังคุยถึงเรื่อง
สวัสดีครับ
Black Man Manta อยู่
เอาแบ็คมันต้า
เออ
เอาเลยพี่งั้นแบ็คมันต้าก่อนเลยก็ได้พี่ <laughs> พี่พี่พูดแบ็คมันต้าไปก่อนเลยได้ฮะ
<laughs> อ่า ยังไงเดี๋ยวพี่พูด พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะ work หรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวพี่โทรหาเราอีกทีนึงแล้วกันนะ เสียงมันเบาอ่ะ เราไม่ได้ set up กันก่อน
ได้เลยครับ
โอเคจ้า เดี๋ยวคุยกันใหม่
ได้เลยพี่
โจ๊กนะคะ <laughs> โจ๊ก อ่า คือเราเชื่อใจในในในฝีมือของผู้กำกับของเจมส์วานแล้วพี่ออมไม่คิดว่าเขาน่าจะทำให้มันให้มัน work ได้เนี่ยในตอนนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่กับ Aquaman นะคะมันก็ไปอยู่ที่ในหนัง Justice League ซึ่งมันก็มีทั้งสองซีนใช่ไหมซีนที่อยู่ในแอตแลนตาตอนที่สตีเฟนวูฟเนี่ยจะไปเอา Mother Box นะคะ แล้วก็ได้คุยกับเมราเท่านั้นเองมาแตะๆว่าแบบเออ เธอเหมือนกับ Aquaman รู้สึกเหมือนกับถูกทอดทิ้งอะไรแบบเนี้ยแล้วฉากตอนที่เขาจับอ่า Lasso of Truth เนี่ยนะคะ จับโซ่ความจริงอะไรแบบเนี้ยเขาก็พูดถึงว่าแบบเขาก็ไม่เคยรู้สึกว่า ทางบกจะยอมรับเขาทางน้ำก็ไม่ยอมรับเขานะเราก็ได้มาเจาะลึกกับตัวละครกันบ้างว่าบุคลิกนอกจากที่เราจะเห็นแบบใน Justice League ที่ดูแบบ แมนแมนหน่อยนะคะแล้วก็แบบ my man บูยาอะไรของเขาเนี่ยน่ารักดีว่าเขาจะเจาะลึกไปได้แค่ไหนนะคะ อ่าทีนี้มาดูกันถึงวันฉายบ้างนะ พี่ออมเอาตารางมาจากในเมเจอร์นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ คือพี่ออมคิดว่า มันก็น่าจะพอ work อยู่นะเพราะว่าหนังที่ที่ฉายในตอนนั้นนะคะที่ฉายในวันเดียวกันเนี่ยก็คือ Alita นะ Battle Angel อันนี้ก็เป็นหนังน่าดูเหมือนกันนะคะ พี่ออมอธิบายไม่ถูกว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมันก็เป็นหุ่นผู้หญิงอ่ะแล้วแบบที่ตัวอย่างดูก็คือตาโตๆอันนี้ก็อาจจะมา คือตลาดมันใกล้กันอ่ะแต่อาริต้าพี่ออมว่าอาจจะมีผู้ไม่แน่ใจว่าผู้หญิงจะไปดูเยอะกว่าหรือเปล่านะคะคืออยากให้มันขายได้ที่มันมีมีชนชนก็มีอาริต้านะกับบัมเบิลบีซึ่งพี่ออมรู้สึกว่าทั้งบัมเบิลบีแล้วก็แล้วก็ตัวอาริต้าเองเนี่ย คือมันเป็นนักแสดงหญิงนำไง ก็ อาจจะแบบ แบ่งแบ่งกันได้ <laughs> แบ่งคนดูกันได้ไม่ไม่แย่งกันมากเกินไปนะคะแล้วแล้ว Bumblebee เองเนี่ยในเวอร์ชั่นนี้ก็เป็นเหมือนกับมันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ Transformer หลักเท่าไหร่อ่ะมันตัวอย่างที่เราดูมันก็ไม่ตูมตามไม่ตูมตามเท่านะแล้วอาทิตย์ต่อไปที่จะฉายนะคะก็เป็นอ่า Mary Poppins ก็ ก็น่าจะคนละแนวอ่ะ นะก็น่าน่าจะประสบความสำเร็จอยู่นะลุ้นมากเลยนะเนี่ยกับเรื่องนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง อ่าทีนี้เราเดี๋ยวเราไปดูกันในแชทบ้างนะคะ คุณสโรยานะบอกว่ารอดูค่ะพอ work อยู่นะ อ่า Bumblebee มาวันไหนครับ Bumblebee มาวันที่ ยี่สิบนะคะวันเดียวกันเมืองไทยฉายยี่สิบธันวานะคะชนกับ Aquaman แล้วก็ชนกับ Alita นะ คุณพิงค์นะคะ บอกว่าอยากดูหนัง Bird of Prey มาก อยากดูเหมือนกันค่ะ อยากดู Harley Quinn Rated R ว่าจะเป็นยังไง คือตอนเนี้ยพี่ออมว่า ดี ซี เขาก็แบบ มาจัดสายตัวร้ายแล้วพี่ออมเห็นคอมเมนต์อยู่บ้างๆนะคะ ที่พูดถึงว่าแบบฮีโร่อาจจะไม่รุ่งไปทุกตัวนะ อาจจะมาเน้นตัวร้าย เพราะเขาเองเนี่ยก็บอกด้วยนะคะว่า พี่ออมขอเปลี่ยนภาพก่อน ทาง ดี ซี เองมีข่าวออกมานะคะ ที่เรื่องจะทำหนังโจ๊กเกอร์เนี่ย ที่ มีฮาควินฟินิกซ์มาเล่นนะ แล้วก็บอกว่า ทุนสร้างเองเนี่ยจะเป็นทุนต่ำสักหน่อยจะเป็นแบบ ห้าสิบล้านนะคะ ห้าสิบกว่าล้าน ซึ่งถ้าหนังซูเปอร์ฮีโร่ปกติมันต้องแบบร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ อะไรแบบเนี้ย ถ้าทุนต่ำออกมาแล้วก็ทำเป็นแบบแยกออกไป อาจจะแบบ dark แนว dark หรือหลุดหลุดไปเลยอะไรก็ได้นะ เพื่อว่ามันน่าจะ work อยู่ก็คือจะแบ่งเป็นสองสายนะคะ ก็น่าสนใจแหละนะ ว่าจะเป็นยังไง รอลุ้นมากนะคะ เอาใจช่วยมาก เรื่อง เรื่องนี้เอาใจช่วยสุดๆนะคะ แล้วก็ Wonder Woman นะ แล้วก็ Shazam ด้วยนะ แต่ Shazam นี่พี่ออมรู้สึก ถึงแม้จะชอบผู้กำกับแต่ยังไม่วางใจซะทีเดียวอะนะ ดูแบบ เราไม่รู้ไง เพราะว่าภาพแต่ละภาพที่ออกมาของ Shazam เนี่ย พี่ออมรู้สึกว่าชุดสูทมัน มันไม่โดนใจเราอะนะ ประมาณนั้นนะคะ มีคนถามถึงแบทแมนผมไม่มี ไม่มีข่าวจะทำเลยเหรอครับ คือตอนนี้เขาก็เหมือนกับบอก บอกว่าหนังของแบทแมนนะคะ ของแมตต์รีฟที่จะทำเนี่ย ก็จะมีการเหมือนกับคัดนัก นักแสดงใหม่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้เห็นเบน เอฟเฟกอีกเลยนะ คือต้องมาดูแบบ สถานการณ์ของ ดี ซี อี ยู ด้วยแหละ เพราะว่าที่เบนลง ลงมาเล่นกับ ดี ซี นะคะ พี่อมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะ ออกไปแบบตัวถลอกปอกเปิกพอสมควรน่ะ พอเขาแบบมาเล่น บี วี เอส แล้วหนังอีกเรื่องนึง Live by Night ของเขาก็แป๊กด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบดราม่ามันเยอะมากจนทำให้เขาแบบไม่อยากจะเล่นนะคะ ก็ต้องดูกันต่อไป เพราะว่าจริงๆในสัญญาเขาก็ยังเหลืออีกเรื่องนึงนะ เขาอาจจะมาแจมกับ กับ Flashpoint ก็ได้นะคะ เพราะว่า Flashpoint เองเนี่ยข่าวก็เพิ่งออกมาว่าจะมีการถ่ายทำในช่วงต้นปีหน้านะ ก็อาจจะมาในนั้นนะคะ ก็ต้องมาดูกันนะ มีคนอยากดูแทนทีนไททันแบบการ์ตูนไม่ดูไม่ดูแบบซีรีส์เหรอ เดี๋ยวมันจะมีซีรีส์นะคะ ก็โอเคยังไงคลิปนี้นะ พี่ออมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาดูกันไม่ว่าจะเป็นคนที่มาเป็นครั้งแรก หรือว่ามาหลายๆครั้งแล้วนะ thank you จริงๆ และจริงๆพี่ออมแบบพลาดกับกับโจ๊กช่องฮีโร่ไปนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันมีเรื่องราวฮีโร่ออกมาอีกแน่นอนนะคะ ช่วงนี้เขาก็เริ่มแบบทยอยปล่อยออกมาแล้ว เดี๋ยวยังไงพี่ออมทำคลิปกับโจ๊กอีกทีหนึ่งนะ โอเค ยังไงคลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะคะ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วนะ อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง